せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่ 27 เมื่อก่อนเวลาจะลงมือกลั่นแกล้งใครสักคน พวกนางต้องคอยดูสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเมืองหลวงอย่างเย่เยี่ยเซียง โดยปกติแล้วเย่เยี่ยเซียงไม่ชอบให้มีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นในงานเลี้ยง จึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับบุตรสาวขุนนางคนอื่น แต่พอเห็นน้องสาวของตัวเอง เย่เยี่ยเซียงจะไม่พูดอะไร ตราบใดที่ไม่ใช่เรื่องเจ็บตัว หรืออาจจะทำให้ตระกูลเย่เสื่อมเสีย วันนี้ไม่มีเย่เยี่ยเซียงแล้ว พวกนางต้องคอยจับตาดูหญิงสาวคนอื่น ตัวอย่างเช่นพระชายาขององค์ชายลำดับต้นๆ สุดแล้วแต่ว่างานนั้นจะมีพระชายา หรือว่าที่พระชายาขององค์ชายองค์ใดมาร่วมงาน ช่างน่าสงสารที่พฤติกรรมของเย่หลิงเซียวไม่ใช่สิ่งที่สตรีชนชั้นสูงชื่นชม สตรีชนชั้นสูงเหล่านั้นจึงเพิกเฉยต่อการมีตัวตนของนาง พวกนางต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้ หากว่าอีกฝ่ายได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทขึ้นมาจริงๆ การกลั่นแกล้งเย่หลิงเซียวจึงดำเนินไปแบบไม่โจ่งแจ้งนัก วิธีการกระทบกระเทียบผ่านการพูดจา บางครั้งขอให้นางแสดงความสามารถบางอย่างที่นางไม่มั่นใจ หรือเพิ่งเรียนรู้เพื่อเปรียบเทียบกับอีกคนที่ดีกว่า ในเวลาไม่นาน เย่หลิงเซียวก็กลายเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความสามารถและความเหมาะสมของนางกับองค์รัชทายาท หัวใจที่รักอิสระของนางกำลังเป็นทุกข์ แม้จะเคยมั่นใจว่าเพราะความรักระหว่างนางกับองค์รัชทายาท นางจะสามารถละทิ้งความฝันที่จะท่องเที่ยวและพบกับสิ่งแปลกใหม่ในโลกภายนอกได้ เมื่อนางกับเขาจับมือกัน จะไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่สามารถผ่านไปได้ทว่าในช่วงเวลาที่นางกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต ข้างกายกลับไม่มีฉินชงหยวน เขาจากไปชายแดนโดยไม่มีการติดต่อกลับมาเลยเป็นเวลานานแล้ว ไม่ว่าจะพยายามทำความเข้าใจแค่ไหน เย่หลิงเซียวก็ยังรู้สึกผิดหวังและไม่ยุติธรรมอยู่ดี คุณหนูเย่ถึงตาของท่านแล้ว เสียงเรียกของใครบางคนดังขึ้น เย่หลิงเซียวที่หลงอยู่ในความคิดของตัวเอง จึงเงยหน้าขึ้นมองไปรอบตัว ตอนนี้นางอยู่ภายในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของเสนาบดีคนหนึ่ง งานนี้ถูกใช้เป็นที่พบปะของบุตรสาวและบุตรชายของขุนนาง เนื่องจากเวลานี้บุตรสาวของเสนาบดีอายุย่างเข้า17 ปี ถึงเวลาสมควรที่จะมีคู่ครองแล้ว นางระลึกได้ว่าก่อนหน้านี้มีคุณหนูคนหนึ่งเสนอให้มีการแสดงเพื่อความสนุกสนาน ทุกคนต่างก็มีการแสดงที่งดงาม บางคนร่ายรำ บางคนเล่นดนตรี บางคนขับบทกวี เวลานี้เวียนมาจนถึงคราวของเย่หลิงเซียวแล้ว หญิงสาวได้ทำการฝึกซ้อมดนตรีมาเพื่องานนี้อยู่แล้ว จึงไม่ได้ตื่นเต้นตอนที่ขึ้นไปนั่งบนเวที และใช้พิณขับกล่อมบทเพลงที่แสนเรียบง่ายเพลงหนึ่ง ด้วยท่วงทำนองนั้นไม่มีสิ่งใดผิดพลาด นางมั่นใจและสบายใจว่าจะไม่ทำให้ตัวเองอับอาย และขณะก้าวลงจากเวที หญิงสาวคนหนึ่งที่เดินสวนขึ้นมาเพื่อแสดงในลำดับต่อไป ก็ก้มศีรษะให้เล็กน้อย หยุดนางเอาไว้กลางทางเพื่อชื่นชม การเล่นของคุณหนูเย่ในวันนี้ทำได้ดีมาก วันหลังอาจจะต้องเชิญท่านไปให้คำแนะนำแก่น้องสาวของข้า นางอายุราว8 ขวบ และกำลังหัดเล่นเพลงนี้อยู่พอดี ความดังของบทสนทนานี้อาจไม่ได้ดังไปทั่วทั้งลานแสดง แต่ก็มากพอให้คุณหนูหรือคุณชายที่อยู่ห่างออกไปไม่มากนักได้ยิน พวกเขาหัวเราะรื่นเริง บางคนก็ทำเพียงแค่ยิ้ม บทเพลงที่เย่หลิงเซียวเล่นนั้นง่ายต่อการฝึกซ้อม เพราะเป็นบทเพลงที่ใช้ในการสอนเด็กๆ แม้การดีดพิณของนางจะไม่ผิดพลาด แต่ทักษะการเลือกเพลงของนางก็แย่มาก ใบหน้าของเย่หลิงเซียวซีดลงทันทีด้วยความอับอาย นางเพิ่งฝึกดีดพิณอย่างจริงจังได้ไม่นานนัก ดังนั้นจึงเลือกบทเพลงที่ง่ายและฝึกซ้อมมาหลายวัน แต่นึกไม่ถึงว่าบทเพลงนี้ไม่เพียงทำให้นางไม่ได้รับคำชื่นชม แต่ยังเป็นข้อด้อยให้คนอื่นขบขันอีก หากนางเปลี่ยนการแสดงเป็นยิงธนู หรือการใช้ดาบอาจจะดีกว่านี้ เพียงแต่ทักษะที่นางเชี่ยวชาญไม่ได้รับการอนุญาตในสถานที่เหล่านี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครยืนขึ้นเพื่อปกป้องนาง ทุกคนต่างก็หัวเราะและยินดีกับความโชคร้ายของคนอื่น มันไม่เหมือนสังคมในกองทัพของพี่ชาย แม้ผู้คนจะพบกับความล้มเหลว พวกเขาอาจจะถูกตำหนิ แต่ไม่มีใครหัวเราะหรือมองว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องสนุกสนาน หัวใจของนางจมดิ่งลงเรื่อยๆกับสังคมเช่นนี้ นางสู้คุณหนูเย่คนโตไม่ได้เลย พี่สาวของนางเล่นเพลงระดับสูงได้ตั้งแต่อายุ10 ขวบ แต่นางอายุ16แล้ว ยังภูมิใจกับการเล่นเพลงง่ายๆของเด็ก บางคนนินทาอย่างจงใจ และไม่ได้หลบเลี่ยงว่าใครจะได้ยิน มือภายใต้แขนเสื้อกำแน่น ดวงตาร้อนเผา นางอยากจะร้องไห้ออกมา แต่ก็รู้ดีว่าไม่สามารถทำได้ ในฐานะบุตรสาวคนเล็กของตระกูลเย่ และในฐานะว่าที่พระชายาของรัชทายาท เย่หลิงเซียวต้องอดทน และเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ นางปรารถนาจะเลียนแบบพี่สาว ด้วยการวางท่าทีนิ่งเฉยกับทุกอย่าง บางทีการที่เย่เยี่ยเซียงมีท่าทีห่างเหินเย็นชา อาจไม่ได้เกิดขึ้น เพราะนางต้องการทำเช่นนั้น ทว่าเพราะสภาพของสังคมที่นางเผชิญทำให้ต้องปรับตัวเป็นเช่นนั้น เมื่อกลับไปยังที่นั่ง หญิงสาวต้องการซ่อนตัวเองอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย รอคอยให้งานเลี้ยงสิ้นสุดลง ไม่นานหลังจากนั้นก็ถึงเวลาอันสมควร เย่หลิงเซียวไม่รอช้า ที่จะขอตัวกลับก่อน นางหนีความวุ่นวายกลับไปที่จวน และก็ต้องแปลกใจ เย่จินหงปรากฏตัวที่ลานของจวนตระกูลเย่ ข้างกายพี่ชาย คือคนที่นางคิดถึงมาโดยตลอด เย่หลิงเซียวไม่สนใจมารยาทที่นางฝึกฝนมาอย่างยากลำบาก รีบเดินตรงเข้าไปหาคนรัก หญิงสาวโอบกอดเขาแน่นเต็มสองแขน แม้แต่เย่จินหงผู้เป็นพี่ชายก็ยังรู้สึกว่าไม่เหมาะสม ทว่าเขาไม่กล้าตำหนิน้องสาวของตัวเอง ฉินชงหยวนเองก็ตกใจ ไม่คิดว่าทันทีที่มาถึงจวนตระกูลเย่เพื่อจัดการธุระบางอย่าง เขาจะพบกับเย่หลิงเซียว และถูกนางสวมกอด ใบหน้าของรัชทายาทหนุ่มกระอักกระอ่วน ซึ่งมีช่องว่างระหว่างคำว่าเหมาะสมกับคู่รัก แม้เขาจะเปิดเผยต่อคนอื่นว่านางเป็นคนรักของเขา และพวกเขามักโอบกอดกันบ้าง ก็เป็นในช่วงเวลาที่ไม่มีผู้คน หรืออยู่นอกเมืองหลวง อารมณ์ตกใจทำให้ชายหนุ่มใช้สองมือดันหญิงสาวออกห่าง เย่หลิงเซียวที่ดีใจเกินไปในตอนแรก เหมือนถูกปฏิเสธก็เสียหน้า นางคิดถึงเขามาก ขณะที่เขาทำเหมือนไม่คิดถึงนางเลย และในขณะเดียวกัน เมื่อเห็นใบหน้าที่ดูไม่ชอบใจของพี่ชาย นางก็ตระหนักว่าพฤติกรรมของตัวเองอาจจะไม่เหมาะสม ขอโทษเจ้าค่ะ ข้าตื่นเต้นเกินไป ครั้งหน้าก็ระวังด้วยแล้วกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ข้างนอก แม้น้ำเสียงจะฟังเหมือนเย็นชา แต่เย่หลิงเซียวเข้าใจดีว่าพี่ชายแค่ดุนางอย่างไม่ใส่ใจนัก เขาเคยชินที่จะใช้น้ำเสียงเช่นนี้กับทหาร ทว่าเมื่อพูดกับคนในครอบครัว น้ำเสียงนี้ยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยน องค์รัชทายาทเพคะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเพื่อจะพูดบางอย่าง แต่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ เมื่อถูกเตือน นางก็นึกถึงมารยาทและการวางตัวที่ได้รับการฝึกฝนมาตลอดเวลาหลายเดือนนี้ มีข้อห้ามมากมายในการพูดคุยกับใครสักคน ดังนั้นนางไม่รู้ว่าอะไรบ้างที่จะสามารถพูดกับเขาได้ ฉินชงหยวนรู้สึกผิดที่เขาผลักนางออก เป็นเพราะเขาตกใจมากเกินไป ชายหนุ่มจึงวางมือลงบนศีรษะของนางเหมือนที่เคยทำ เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าสบายดีหรือไม่ เย่หลิงเซียวเผยยิ้ม เมื่อเห็นว่าเขายังคงลูบศีรษะของนางเหมือนเช่นเคย หม่อมฉันสบายดี แต่ก็เบื่อมาก พระองค์จะกลับมานานหรือไม่ เราจะสามารถออกไปขี่ม้านอกเมืองด้วยกันได้หรือไม่ หม่อมฉันไม่ได้ขี่ม้า จับดาบ หรือฝึกยิงธนูเลย มันน่าเบื่อจริงๆ ในที่สุดนางก็ไม่ได้ฝืนธรรมชาติของตัวเอง และต้องการหาใครสักคนที่นางจะบ่นได้ ฉินชงหยวนเป็นคนรักของนาง เขาย่อมรู้ใจนางดีที่สุด แค่ไม่กี่เดือน เจ้าก็อดทนไม่ได้แล้วหรือ แม้เขาจะพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ใครจะรู้ว่าภายในใจของชายหนุ่มนั้นคิดอย่างไร คำถามนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง หญิงสาวพยักหน้า นางคิดว่าเมื่อเขารู้ เขาอาจทูลขอฮองเฮาเพื่อให้นางมีเวลาว่างบ้างสักเล็กน้อย แน่นอน การเรียนทุกวันนั้นน่าเบื่อ แม้ว่าหม่อมฉันจะสามารถอดทนได้ แต่หม่อมฉันยังปรารถนาที่จะมีเวลาว่างบ้าง เพื่อจะได้ทำบางอย่างที่หม่อมฉันต้องการ เย่หลิงเซียวคิดว่าคำตอบของนางไม่ได้มากเกินไป ประกายบางอย่างวาบผ่านดวงตาของชายหนุ่ม เขายังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า ข้าจะลองทูลขอเสด็จแม่ให้ ดีเพคะ เย่หลิงเซียวไม่ได้ปกปิดความชื่นชมยินดี หลังจากจัดการธุระบางอย่างในตระกูลเย่เสร็จ ฉินชงหยวนจึงปลีกตัวจากมาเพื่อเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในวังหลวง จากนั้นก็ใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยเพื่อเข้าเฝ้าฮองเฮาในเขตวังหลัง ทันทีที่เขาขอเข้าพบ ฮองเฮาก็ต้อนรับด้วยความยินดี แม้จะมีเรื่องบาดหมางกันบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นแม่ลูกกัน ฮองเฮาไม่สามารถโกรธบุตรชายที่พระองค์รักที่สุดไปได้ตลอด หากตัดเรื่องเย่หลิงเซียวไป เขาก็ไม่เคยทำให้นางผิดหวัง เจ้าผอมลงไปหรือไม่ น้ำเสียงนั้นค่อนข้างห่วงใยและเจ็บปวด หลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน เมื่อบุตรชายกลับมา ผิวของเขาดูเข้มขึ้นเล็กน้อย และดูเหมือนจะผอมลงนิดหน่อย นางพาบุตรชายไปนั่ง และสั่งของว่างมากมายมาให้เขา ฉินชงหยวนรู้สึกดีที่การพบกันครั้งนี้ไม่ได้เหมือนครั้งก่อน ลูกสบายดีเสด็จแม่ การอยู่ในป่าย่อมไม่ดีเท่าในเมืองหลวง แต่ลูกก็ไม่ได้ขาดแคลนอาหาร น้ำหนักลดลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ฮองเฮายังถามบุตรชายอีกหลายคำถามเกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพของเขา ชายหนุ่มตอบคำถามอย่างใจเย็น จนในที่สุดเขาก็มีจังหวะได้ถามคำถามที่ต้องการ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร การถามนั้นยากมาก หรืออาจเพราะเขาหวาดกลัวต่อคำตอบของพระมารดา และผลที่จะตามมาในภายหลัง เสด็จแม่ ที่ผ่านมาหลิงเซียวทำได้ดีหรือไม่ ทันทีที่เขาถาม รอยยิ้มก็เลือนหายไปจากใบหน้าของฮองเฮา แม้แต่มือที่จับแขนเขาเอาไว้ก็บีบแน่นขึ้น สิ่งที่ปรากฏผ่านดวงตา มีเพียงความเบื่อหน่าย นางเรียนรู้ได้ช้ามาก ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทั้งสี่หรือวิชาการ นางใช้เวลานานมากเพื่อจดจำพวกมัน วิชาที่นางทำได้ดีที่สุดก็คือการเคลื่อนไหว การจัดระเบียบร่างกาย นางสามารถเดินด้วยแผ่นหลังที่ยืดตรง สง่างาม แต่ก็ขาดความอ่อนหวานนุ่มนวล ส่วนทักษะที่แย่ที่สุดก็คือการเก็บความรู้สึก หญิงสาวคนนี้เหมือนกับเด็ก ไม่ว่าจะรู้สึกอะไร คิดอะไร นางก็แสดงผ่านทางแววตาและสีหน้าออกมาทั้งหมด นอกจากนี้เมื่อถูกตำหนิหรือกล่าวถึงในทางไม่ดี นางจะเอาแต่ก้มหน้าไม่กล้าสบตาคนอื่น นางไม่สามารถเปรียบเทียบกับเย่เยี่ยเซียงได้เลย ฮองเฮาระลึกถึงหญิงสาวคนโปรดของพระนางเสมอ ที่จริงแล้วศาสตร์ทั้งสี่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ แต่ต้องใช้เวลา มันไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำ ทว่าสิ่งที่ยากยิ่งกว่าและจำเป็นที่สุดในการเป็นมารดาของแผ่นดิน คือการเก็บอารมณ์และสีหน้า ความเยือกเย็นในการแสดงออก เย่เยี่ยเซียงมีบุคลิกที่สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ และทำได้ดีเสมอ แม้กระทั่งเมื่อนางเห็นคนถูกโบยเป็นครั้งแรกตอนอายุเพียง8 ขวบ เด็กคนนั้นมีอาการสั่นเล็กน้อย เพราะความหวาดกลัว ทว่าใบหน้าและอารมณ์ที่แสดงออกมายังคงเยือกเย็น การเปรียบเทียบเย่หลิงเซียวในวัย16 ปี กับเย่เยี่ยเซียงในวัย8 ขวบ ยิ่งทำให้อารมณ์ขุ่นข้อง ใบหน้าของฉินชงหยวนชาหนึบจากคำพูดของพระมารดา ช่วยไม่ได้ที่เขามีความคาดหวังว่าเย่หลิงเซียวจะทำได้ดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขารู้สึกมีความสุขเมื่อได้นึกถึงภาพเวลาที่มีนางอยู่เคียงข้างในฐานะพระชายา เขาชื่นชมและยินดีกับเสียงหัวเราะของนางที่จะทำให้ตำหนักรัชทายาทมีชีวิตชีวา แต่เขาไม่ได้นึกถึงนางในบทบาทของพระชายาแบบอื่นเลย เขาลืมนึกไปว่าเมื่อนางปรากฏตัวในงานเลี้ยงจะเป็นอย่างไร หรือเมื่อเขากลายเป็นฮ่องเต้ ภาพที่นางนั่งอยู่บนบัลลังก์หงส์เพื่อปกครองฝ่ายในทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ในขณะนี้ฉินชงหยวนนึกภาพเหล่านั้นไม่ออก เขานึกไม่ออกว่าเย่หลิงเซียวที่ซุกซนจะสามารถจัดการคนหมู่มากในวังหลังได้อย่างไร นางจะต่อกรกับเล่ห์เหลี่ยมมากมายได้หรือไม่ ชงหยวน ฮองเฮาเรียกบุตรชายที่เหม่อลอย ตอบแม่สิ ตกลงว่าลูกจะอยู่กี่วัน ต้องรีบกลับไปที่ชายแดนหรือไม่ อีก2-3 วัน ลูกก็ต้องกลับแล้วพะยะค่ะ แต่ก็จะกลับมาเมืองหลวงอีกครั้ง ก่อนงานฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพของเสด็จพ่อ เขามีงานมากมายให้ต้องกลับไปทำ เพื่อเตรียมตัวสำหรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากแคว้นเจ้าในอนาคต พูดถึงเรื่องนี้ ลูกรู้หรือยังว่าเสด็จพ่อต้องการส่งสารเชิญหลี่เหวินหลงกับเย่เยี่ยเซียงมาร่วมงาน ฉินชงหยวนนิ่งเงียบไปเมื่อได้ยินเรื่องนี้ นานมากแล้วตั้งแต่เย่เยี่ยเซียงแต่งงานกับราชาปีศาจ เพราะการแต่งงานครั้งนั้นทำให้พวกเขามีเวลามากมายเพื่อเตรียมตัวตั้งรับแคว้นเจ้า ไม่เช่นนั้นแคว้นฉินจะพบกับสงครามตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อน การเชื่อมความสัมพันธ์กับวังเหวินเซียทำให้แคว้นเจ้าลังเลที่จะบุกเข้ามา และไม่ว่าสุดท้ายพวกเขาจะก่อสงครามหรือไม่ เวลานี้แคว้นฉินก็เตรียมตัวตั้งรับเอาไว้แล้ว นี่เป็นผลลัพธ์ที่สำคัญจากการเสียสละของเย่เยี่ยเซียง ห่างไกลออกไปยังดินแดนที่ตั้งอยู่บนภูเขาอย่างวังเหวินเซีย ภายในคฤหาสน์ของราชาปีศาจนั้นเงียบสงบ หลังจากงานเทศกาลบรรพบุรุษเมื่อหลายเดือนก่อน ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติอย่างรวดเร็ว เย่เยี่ยเซียงจัดการปัญหาเกี่ยวกับการจบงานที่ไม่สมบูรณ์ อีกทั้งตามที่นางได้สัญญาเอาไว้ว่าจะมีรางวัลสำหรับคนที่จัดงานได้ดี แต่เมื่อไม่สามารถรับการลงคะแนนได้ นางจึงมอบของรางวัลเป็นผ้าเนื้อดี ซึ่งได้มาจากสินสมรสของตัวเอง แก่ฮูหยินทุกคนที่ช่วยงาน ส่วนหัวหน้าฝ่ายจะได้รับเครื่องประดับหยกคนละกล่อง ดังนั้นฮูหยินทุกคนที่ได้ร่วมงาน จึงเกิดความประทับใจในตัวนายหญิงเป็นอย่างมาก ขณะที่ฮูหยินอีกหลายคนในตอนนั้นสนับสนุนเหยาซูลี่ก็ถูกตำหนิอย่างหนักจากสามีของพวกนาง ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของนายหญิงที่มีต่อนายท่าน เขาสามารถเตะศิษย์น้องของตัวเองจนบาดเจ็บสาหัส และส่งนางกลับบ้านในทันทีโดยไม่รออะไร หลังจากนั้นไม่นานก็ยังมีข่าวตอกย้ำอีกครั้ง2 เดือนหลังออกจากวังเหวินเซีย ตระกูลเหยาส่งจดหมายเชิญให้หลี่เหวินหลงกับเย่เยี่ยเซียงเข้าร่วมงานแต่งงานของเหยาซูลี่กับชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในตระกูลเหยา ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เหยาซูลี่จะพบรักกับใครสักคนทันทีที่กลับไป และใช้เวลาเพียง2 เดือนในการตัดสินใจแต่งงาน มีข่าวลือว่านี่เป็นวิธีการจัดการของนายท่าน หัวหน้าตระกูลเหยาถูกบังคับให้จัดงานแต่งงานให้บุตรสาวทันทีที่นางรักษาอาการบาดเจ็บจนหาย เมื่อนางแต่งงานเป็นภรรยาของคนอื่นแล้ว หญิงสาวอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเยือนวังเหวินเสียอีกเลยตลอดชีวิตของนาง ไม่มีใครรู้ว่านางสามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเหยาซูลี่ก็กลายเป็นภรรยาของชายคนหนึ่ง ไม่ว่านางจะชอบหรือไม่ นางก็มีหน้าที่ที่ต้องกระทำในฐานะภรรยา หลี่เหวินหลง เย่เยี่ยเซียง และกู่หนิงเทียน เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ วังเหวินเสียได้มอบสมบัติจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นของขวัญแต่งงานของเหยาซูลี่ พวกเขาได้พบนางในเวลาที่สั้นมาก เพียงช่วงการคำนับฟ้าดิน ใบหน้าของนางถูกซ่อนเอาไว้ ภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีแดง จึงไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวจะแสดงออกอย่างไร เมื่อพบศิษย์พี่ใหญ่ของตนมาร่วมงานในครั้งนี้ พร้อมกับภรรยาของเขา เวลาผ่านมาระยะหนึ่ง ไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องของเหยาซูลี่อีกเลย พวกเขาไม่ต้องการที่จะรื้อฟื้นมัน ชีวิตของทุกคนจำเป็นต้องดำเนินต่อไป เย่เยี่ยเซียงเองก็ได้ค้นพบช่วงชีวิตที่สงบสุขและมีความสุข หญิงสาวอดคิดไม่ได้ว่าโชคดีแค่ไหนที่นางได้มีชีวิตอีกครั้ง และเลือกที่จะเดินทางมายังวังเหวินเซีย ทุกวันนางมีความสุขกับการทำงาน ตรวจดูบัญชี ช่วยแก้ปัญหาภายในบ้างบางครั้ง และทำอาหารให้แก่สามี ที่แทบไม่พลาดการร่วมกินอาหารในมื้อสำคัญ แต่เมื่อครึ่งเดือนก่อน สามีของนางเดินทางออกไปพร้อมกับทหารจำนวนหนึ่ง เพื่อเข้าร่วมการฝึกพิเศษเป็นเวลา 14 วัน เย่เยี่ยเซียงมารู้ภายหลังว่าแท้จริงแล้วการฝึกพิเศษนี้ควรจัดขึ้นเพียงแค่ระยะสั้นๆ 7 วันเท่านั้น แต่ที่เพิ่มวันออกไป ก็เพื่อลงโทษนายทหารที่ภรรยาของพวกเขารวมหัวกันแกล้งนางในศาลาประชุมเมื่อครั้งแรกที่เจอกัน เย่เยี่ยเซียงถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วสามีใส่ใจนางมากในช่วงเวลานั้น เขาลงโทษทันที แม้ว่านางจะไม่ได้รับความเสียหายอะไร ในใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความหวานชื่น ขณะเดียวกันนางก็รู้สึกผิดกับทหารที่ต้องมารับเคราะห์ร้ายนั้น วันนี้เป็นวันที่พวกเขาเสร็จสิ้นการฝึก นางจึงอยากขอโทษพวกเขาด้วยงานเลี้ยงเล็กๆ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ